เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
ปอบผีกะดง บัวละวง สาวสวยที่มีชีวิตอาภัพเพราะต้องสูญเสียแม่ไปตั้งแต่เด็ก โชคดีที่ยังมีนายคัมมิ่งผู้เป็นพ่อที่คอยดูแลและรักเธอมาก แต่แล้วพ่อของเธอก็แต่งงานใหม่กับแม่ม่ายสาวลูกติดชื่อว่าเอื้องจันทร์ โดยเอื้องจันทร์มีลูกชายหญิงชื่อว่าปิ่งทองกับสะบัดงา ตอนแรกเอื้องจันทร์ก็ดูแลบัวละวง แต่เมื่อนายคัมมิ่งเสียชีวิตลง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังเท้า เอื้องจันทร์กับลูกๆเข้ายึดทรัพย์สมบัติและกดขี่ข่มเหงบัวละวงอย่างหนัก บังคับให้เธอทำงานบ้านและทำงานนอก เพื่อหาเงินมาเลี้ยงคนที่บ้าน โดยบัวละวงยึดอาชีพทำขนมขายในตลาด ซึ่งเมื่อได้เงินมาก็ถูกเอื้องจันทร์กับลูกๆเอาไปหมด ซึ่งพวกนั้นวันๆก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั่งนั่งนอนนอนเที่ยวเล่นการพนันไปวันๆ บัวละวงอยากจะหนีออกไป แต่ก็ไม่อยากเสียบ้านที่เธออยู่มาตั้งแต่เด็กให้กับพวกนี้ เธอคิดเสมอว่าสักวัน เธอจะต้องทวงบ้านและทุกอย่างกลับคืนมาให้ได้
นางบัว เงินอยู่ไหน มึงเอาเงินมาสิ
เสียงเอื้องจันทร์ลั่นมาแต่ไกล
นี่จ้ะนะเอื้อง
บัวละวงรีบควักเงินออกมา
เอามานี่ ชักช้านะมึงเนี่ย
เอื้องจันทร์เดินเข้ามากระชากถุงเงินออกไปจากมือ
มองอะไรนางบัว อยากมีเรื่องเหรอ
เอื้องจันทร์ตะคอกใส่
น้าจัน หนูว่าน้ากับน้องๆใช้เงินเยอะไป เพี้ย
บัวละวงพูดไม่ทันจบ ก็ถูกเอื้องจันทร์ตบหน้าจนล้มไป จากนั้นหญิงม่ายก็เข้าไปตบตีเธอทันที บัวละวงได้แต่ปัดป้อง เมื่อถูกตบตีจนหนำใจแล้ว เอื้องจันทร์ก็เข้าไปจิกหัวเธอขึ้นมา
อีบัว กูจะใช้เงินยังไงก็เรื่องของกู มึงอย่าเสือก มึงมีหน้าที่หาเงินก็หาไปสิ จำไว้ในเรือนนี้กูใหญ่สุด เข้าใจไหม
เอื้องจันทร์ด่าทอ แล้วเหวี่ยงบัวละวงจนไปกองกับพื้น แล้วเดินจากไป
อีบัว มาอยู่นี่เอง เอาผ้าประดูของกูไปซักสิ
สะบัดงาโยนผ้ากองเปื้อนฤดูพร้อมตะกร้าใส่หน้าบัวระวง หญิงสาวจ้องหน้าน้องเลี้ยงเขม็ง
มึงมองหน้ากูแบบนี้ มึงอยากมีเรื่องกับกูใช่ไหมอีบัว ฮะ
สะบัดงาเตะเข้าไปที่ตัวบัวระวง สาวน้อยผู้น่าสงสารได้แต่คลานหนีพร้อมปัดป้องตัวเอง
สะบัดงา อย่าทำพี่ พี่เจ็บ โอ้ย
บัวระวงร้องขอความเห็นใจ
กูไม่มีพี่สาวเว้ย มึงก็แค่ขี้ข้าของกูกับแม่ อย่ามาสะเอะลองดีกับกู
พัวเพี้ย สะบัดงาทั้งตบทั้งถีบบัวระวงแบบไม่ยั้ง เมื่อได้ระบายอารมณ์จนสุดแล้ว สะบัดงาก็เดินสะบัดตูดหนีไป ทิ้งให้บัวระวงนั่งร้องไห้อย่างน่าสงสาร หญิงสาวเดินร้องไห้เอาผ้าไปซักที่หลังบ้านแบบจำยอม ภายในตัวบ้าน สายตาคู่หนึ่งจ้องมาที่เธอขณะที่บัวระวงกำลังซักผ้าอยู่ จู่ๆก็มีมือสองมือเข้ามาโอบกอดเธอที่ด้านหลังพร้อมขยำไปที่หน้าอกของเธอ
ไอ้ปล่อยฉันนะ
บัวระวงร้องลั่น ดิ้นหนีออกจากมือปลาหมึกนั้น เมื่อหันมาดูก็พบว่าเป็นฝีมือของปิ่นทองลูกชายคนโตของเอื้องจันทร์นั่นเอง ตกใจหรือจ๊ะแม่หญิง แค่หยอกเล่นเอง ปิ่นทองยิ้มเจ้าเล่ห์ใส่หญิงสาวที่ตัวสั่นอยู่
อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่งั้นฉันจะฟ้องน้าเอื้อง
บัวระวงต่อว่า คิดหรือว่าแม่จะเชื่อนะฮะ ดีไม่ดีเขาคิดว่ามึงน่ะให้ท่ากูเอง <laughs> ปิ่นทองหัวเราะเยาะเย้ยใส่เธอ เอางี้ถ้ามึงยอมเป็นเมียกู กูจะเลี้ยงมึงอย่างดี และก็ให้เงินมึงใช้ด้วย เอาไหม ไหนๆมึงก็ไม่เหลืออะไรแล้วนี่ ปิ่นทองพูดจาแทะโลมบัวระวง บัวระวงโกรธจนหน้าสั่น แต่ทำอะไรไม่ได้ จึงวิ่งหนีออกไปจากบ้าน โดยวิ่งไปอยู่ที่กระต๊อบตรงสวนผลไม้เก่า โดยตรงนี้สมัยที่เคยทำสวน บัวระวงมักจะมานั่งพักตรงนี้กับแม่ เพื่อรอพ่อทำสวนอยู่เสมอ หญิงสาวนั่งกอดเข่าร้องไห้ น้อยใจในชะตาชีวิตของตัวเอง
แสก
เสียงหนึ่งดังขึ้น ทำเอาเธอสะดุ้งและหันไปมองก็พบว่ามีนกแสกหน้าขาวตัวหนึ่งนั่งซุกอยู่ที่มุมห้อง ซึ่งถ้าเป็นคนปกติคงจะวิ่งไม่ก็ฆ่าทิ้งไปแล้ว เพราะเชื่อกันว่าถ้าเจอนกแสกร้อง แสดงว่าจะมีเรื่องร้ายหรือมีการตายเกิดขึ้น แต่บัวระวงไม่ได้คิดแบบนั้น ตรงกันข้าม เธอคิดว่ามันก็แค่นกตัวหนึ่งที่มีเสียงดังน่ากลัวไปหน่อยเท่านั้นเอง เธอจึงยกตะเกียงขึ้นส่อง แล้วค่อยๆเข้าไปใกล้ แต่นกแสกตัวนั้นกลับขยับหนีพร้อมตีปีกใส่ แต่ท่าทางการตีปีกของมันกลับแปลกๆชอบกล นี่เจ้านกน้อย ปีกแกเจ็บเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ บัวระวงบอกพร้อมจะเอื้อมมือไปจับ แสก นกแสกร้องใส่ด้วยความตกใจ แต่บัวระวงก็ไม่ได้มีท่าทางที่จะกลัวหรือจะทำร้ายแต่อย่างใด แถมพยายามจะช่วยเสียด้วยซ้ำ นกแสกเห็นว่าหญิงสาวมาดี จึงยอมให้จับตัว บัวระวงจับนกแสกพลิกดูรอบๆก็พบว่าปีกของมันมีแผลทำให้มันบินไม่ขึ้นนั่นเอง หญิงสาวเดินไปหาสมุนไพรแถวนั้นมาพอกแผลให้นกแสก จากนั้นก็เดินออกไปจากกระต๊อบ สักพักก็กลับมา พร้อมหนูนาหนึ่งตัว บัวระวงวางซากหนูนาไว้ตรงหน้าของนกแสกตัวนั้น เจ้านกแสกมอง แล้วก็เดินมาฉีกหนูนากินอย่างอร็ดอร่อย ชีวิตแกกับฉันนี่อาภัพเหมือนกันเลยนะ ไม่มีใครสนใจ มีแต่คนจ้องทำร้าย แกถึงต้องเจ็บมาแบบนี้ คงโดนใครไล่ตีมาละสิ บัวระวงพูดพร้อมอุ้มนกแสกไว้บนตัก แต่แกยังดีที่พอหายแล้วยังบินหนีไปไหนต่อไหนได้ แต่ฉันสิ ไม่มีทางหนีได้เลย ตอนนี้ฉันมืดแปดด้านไปหมด ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี บัวระวงพูดแล้วร้องไห้จนหลับไป โดยมีนกแสกตัวนั้นนั่งเป็นเพื่อนเธอตลอดทั้งคืน วันรุ่งขึ้น บัวระวงตื่นขึ้นมาก็พบว่านกแสกตัวนั้นหายไปแล้ว คงจะปีกหายเจ็บและกลับบ้านไปแล้วละมั้ง บัวระวงสูดหายใจและกลับเข้าไปในเรือน แน่นอนว่าเธอถูกเอื้องจันทร์กับลูกๆด่าทอจิกหัวใช้เหมือนเดิม บัวระวงออกไปขายขนมตามปกติ แต่ทว่าฝนกลับตกลงมาอย่างหนัก ทำเอาบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเก็บของหนีกันจ้าละหวั่น บัวระวงเองก็เช่นกัน เธอรีบเก็บขนมจนตัวเปียกปอน แล้วรีบกลับบ้านไปตั้งตัวก่อน แต่ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าบ้าน ก็มีกลุ่มชายฉกรรจ์ 4-5 คนเข้ามาล้อมจับเธอไว้ ปล่อยฉันนะ น้าเอื้องสะบัดงาช่วยฉันด้วย บัวระวงดิ้นรนเสียงดังลั่น เฮ้ม มาตามนัดเลยนะ พวกแกเอามันไปได้เลย และก็ยกหนี้พร้อมให้เงินค่าตัวมันกับฉันด้วย เอื้องจันเดินออกมาจากในเรือน หมายความว่ายังไงจ๊ะน้าจัน นี่มันเรื่องอะไรกัน บัวระวงตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน
แม่กูขายมึงให้กับพวกนี้ไง ในเมื่อมึงหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้ ก็เอามึงนี่แหละไปขัดดอกก่อน แล้วเผอิญว่าพวกนี้มันถูกใจมึงมาก เลยให้เงินค่าตัวมึงแถมมาด้วย จะว่าไปมึงนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า สะบัดงาพูดเยาะเย้ยหญิงสาวที่กำลังช็อก
ไม่จริงนะจันอย่าทำแบบฉันแบบนี้ฉันขอร้องละ
บัวระวงขอร้องเอื้องจันทร์ที่ยืนมองเหยียดอยู่
อยากเอามันไปทำอะไรก็ตามใจพวกแกเลยฉันถือว่ายกนางนี่เป็นของใช้หนี้ไปละกัน
เอื้องจันทร์พูดเสียงเรียบ
ไม่ปล่อยฉันนะอย่ามายุ่งกับฉันปล่อย
บัวระวงดิ้นสุดแรง ชายพวกนั้นจึงจับเธอมัดและเอาผ้าปิดปากเธอไว้ แล้วจากนั้นพวกมันก็แบกตัวเธอไปทันที กลุ่มชายฉกรรจ์พาบัวระวงลัดเลาะไปตามทาง เมื่อเห็นว่าแถวนี้เปี่ยวแถมไม่มีคน จึงโยนตัวเธอลงพื้น จากนั้นเหล่าชายโฉดก็ฉีกผ้านุ่งลวนลามและข่มเหงเธอ หญิงสาวทั้งดิ้นทั้งสู้สุดชีวิต แล้วเธอก็ถีบชายคนหนึ่งกระเด็นและลุกขึ้นวิ่งหนีเข้าไปในป่า แต่โชคร้ายที่เธอสะดุดหินล้มแล้วเท้าพลิก พวกนั้นจึงตามมาทันและลุมจับเธอไว้ได้ กลุ่มชายชั่วลงมือทำร้ายทั้งตบทั้งต่อยเธอจนบาดเจ็บสาหัส และพวกนั้นก็ลุมขืนใจเธอ บัวระวงได้แต่ส่งเสียงอู้อี้ในคอ พร้อมดิ้นรนไปมาด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ไม่อาจต้านแรงพวกมันได้ บัวระวงถูกย่ำยีซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบอบช้ำไปทั้งตัวและจิตใจ เมื่อเสร็จกิจเป็นที่เรียบร้อย ชายชั่วก็เอาเธอไปโยนลงหน้าผาเพื่อทำลายหลักฐาน ร่างของบัวระวงกระแทกกับหินและต้นไม้ก่อนจะกลิ้งตกไปที่ก้นหน้าผา โดยบัวระวงนอนหายใจโรยริน ทั้งตัวมีแต่แผลเต็มไปหมด เวลาผ่านไปจนฟ้าเริ่มมืด หญิงสาวก็ยิ่งหายใจอ่อนลงทุกที เธอนอนน้ำตาไหล คิดว่ายังไงก็คงไม่พ้นคืนนี้
เสก
เสียงนกแสกดังไปทั่ว ฟังแล้วน่ากลัวยิ่งนัก ฟลึบ บางอย่างวิ่งผ่านหน้าเธอไปอย่างรวดเร็ว บัวระวงกอกตามองตามพยายามจ้องในความมืด และแล้วบางอย่างก็ลากเธอเข้าไปในป่าลึก หญิงสาวหันไปมองก็พบว่าสิ่งที่ลากเธอนั้นมีรูปร่างคล้ายคน แต่ผิวซีดจนเป็นสีเทา เล็บมือยาวงง เหมือนกรงเล็บ มันลากเธอมาไว้ที่กลางป่า แล้วจากนั้นก็มีตัวประหลาดที่ลักษณะเหมือนกับตัวที่ลากเธอมา ค่อยๆเดินออกมาจากหลังต้นไม้ บางตัวก็ปีนป่ายลงมาจากยอดไม้ พวกมันมีผิวสีเทา มีใบหน้าซีดกับดวงตาสีดำสนิท เวลามันอ้าปากก็จะมีฟันแหลมๆเรียงเต็มปาก ที่พร้อมจะขย้ำทุกอย่างที่ขวางหน้า ปีศาจพวกนั้นเดินเข้ามาใกล้บัวระวงขึ้นทุกที แต่บัวระวงก็ไม่ได้รู้สึกกลัว เธอกลับอยากให้ไอ้พวกนี้มันกินเธอให้ตายๆไปเลย ตอนนี้เธอเจ็บปวดจนไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ปีศาจพวกนั้นเข้ามารุมตัวเธอและแยกเขี้ยวเตรียมที่จะกินโต๊ะเธอแล้ว บัวระวงหลับตาพร้อมที่จะตายแล้ว
เสก
เสียงนกแสกดังลั่นจนแสบแก้วหู แล้วล่าของนกแสกตัวหนึ่งก็บินโฉบลงมาเกาะที่ตัวเธอ พร้อมกางปีกขู่ไล่พวกนั้น พวกปีศาจเห็นดังนั้น ก็ถอยกูกัน เหมือนกับว่านกแสกนั้นเป็นนายมัน จากนั้นนกแสกก็ค่อยๆกลายร่างไปหญิงคนหนึ่งที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนพวกนั้น แต่ต่างตรงที่หญิงประหลาดจะมีเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่ดูดี
หญิงคนนี้ช่วยชีวิตเราไว้ ห้ามกินเธอเด็ดขาด
หญิงคนนั้นประกาศกร้าว บัวระวงมองด้วยความตกใจ
เธอช่วยเราไว้ เราก็จะช่วยเธอเช่นกัน พวกเจ้าน่ะ เข้ามาเลียตัวให้แม่หญิงผู้นี้สิ
ปีศาจสาวบอก และพวกนั้นก็เข้ามาและแลบลิ้นยาวเฟื้อยเลียไปตามบาดแผลบนตัวของบัวระวง และบาดแผลของเธอค่อยๆหายไป แถมร่างกายยังกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม จนแก้มัดตัวเองได้ บัวระวงมองอย่างไม่เชื่อสายตา พวกนี้เป็นใครกันแน่ ฉันไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นใคร แต่ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้ บัวระวงพูดด้วยความซึ้งใจ
พวกเราคือผีกาดงที่อาศัยในป่าแห่งนี้ เราจำเธอได้ เธอช่วยชีวิตเราไว้เมื่อคืนวาน
ผีกาดงสาวที่เป็นหัวหน้าฝูงบอกพร้อมยื่นแขนซ้ายให้ดู บัวระวงมอง พยายามนึกถึงเรื่องเมื่อคืนก่อน เธอได้เจอกับนกแสกตัวหนึ่งที่บาดเจ็บที่ปีกซ้าย แล้วแขนของผีกระดงตัวนี้ก็มีแผลเช่นกัน เธอตาโตเพราะปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้ว คุณคือผีกระดง แล้วก็เป็นนกแสกตัวนั้นเหรอ บัวระวงไม่อยากจะเชื่อ
ใช่ ฉันออกมาหากินในร่างของนกแสก แต่เผอิญถูกยิงจนบาดเจ็บ แล้วมาเจอเธอ ตอนแรกฉันจะกินเธอแล้ว แต่เธอไม่กลัวฉัน แถมยังรักษาและหาอาหารมาให้ ถึงมันจะไม่อิ่มท้อง แต่ฉันซึ้งใจมาก ฉันเลยมาช่วยเธอเป็นการตอบแทน ว่าแต่ทำไมเธอถึงมาอยู่ในสภาพใกล้ตายอย่างนี้ล่ะ
นางพญาผีกระดงถาม
ฉันถูกแม่เลี้ยงขายให้ไอ้พวกแมงดาเพื่อใช้หนี้ แล้วพวกมันก็
บัวระวงพูดอย่างกากระอ่วมแล้วเริ่มร้องไห้
เห็นสภาพเธอก็พอจะรู้แล้วแหละว่าเธอเจออะไรมา มันคงเป็นตาบาปติดตัวไปตลอดชีวิต
นางพญาผีกะพูด
วันที่เราเจอกัน เธอก็วิ่งร้องไห้มาเหมือนเสียใจอะไรบางอย่าง แล้วก็ตอนที่ฉันนั่งเฝ้าเธอ ฉันสังเกตว่าแววตาเธอเนี่ยมันเศร้ามากเลยนะ ฉันว่าเธอจะต้องโดนคนชั่วๆมันกดขี่ข่มเหงมานานแน่ๆ ถึงได้อมทุกข์ขนาดนี้
นางพญาผีกะบอก ส่วนบัวระวงได้แต่ร้องไห้อย่างหนัก เพราะความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาทำลายทั้งร่างกายและจิตใจ อันที่จริงคุณไม่น่าช่วยฉันเลย น่าจะปล่อยให้ฉันตายไป ชีวิตฉันมันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว บัวระวงร้องไห้ตัดพ้อ
ไม่ เธอจะตายไม่ได้ เธอจะต้องแก้แค้นพวกมัน โทษฐานที่มันทำลายชีวิตเธอ
นางพญาผีกะขึ้นเสียงเข้ม แก้แค้นเหรอ แต่ว่าการแก้แค้นหรือการอาฆาตพยาบาทใครเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ใช่เหรอ บัวระวงสงสัย
และความดีที่เจ้าทำมา มันช่วยเจ้าได้ไหมล่ะ เจ้าทำความดีมาตลอด แต่สุดท้ายเจ้าก็ต้องมาเจอเรื่องน่าประสบแบบนี้จนเกือบตาย ส่วนพวกมันไม่ได้รับผลอะไรเลย ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข เจ้าลองคิดดูสิ ลองคิดดู
นางพญาผีกะดงกล่อม
บางครั้ง เวรย่อมระงับด้วยการตอบกลับพวกเวรนั้น หากเธอต้องการ ฉันยินดีที่จะช่วยเธอนะ
ผีกะสาวพูดพร้อมฉีกยิ้มหวานแสนสยองใส่ บัวระวงนิ่งพลางคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา จริงอย่างที่ผีนั้นบอก เธอถูกรังแกถูกทำร้ายมาตลอด แต่เธอพยายามเอาความดีเข้าสู้เพื่อสักวันความดีจะกลับมาช่วยเธอ แต่ตอนนี้เธอได้รู้แล้วว่าบางครั้งทำดีก็ไม่ได้ดีเสมอไป ในเมื่อโลกมันร้ายกับเธอ เธอก็จะร้ายตอบ แววตาที่เคยเศร้าสร้อยของบัวระวงแปรเปลี่ยนเป็นแววตาแห่งความแค้น มันผู้ใดที่ทำร้ายเธอ พวกมันจะต้องเจ็บปวดกว่าร้อยเท่าพันเท่า
พวกมันจะต้องชดใช้สิ่งที่ทำกับฉัน ท่านจะช่วยฉันใช่ไหม
บัวระวงถามนางพญาผีกะดง
แน่นอน ฉันจะช่วยเธอ แต่เธอจะต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน
ผีกะดงสาวบอกเสียงยียวน ฉันต้องให้อะไรท่าน บัวระวงถาม
เธอจะต้องนับถือเป็นผีประจำตัวไปชั่วชีวิต เธอยอมรับได้หรือไม่
ผีกระดงถาม ฉันยอมรับ บัวระวงตกลงกับข้อเสนอ ได้ งั้นไปกันเถอะ แม่สาวน้อย นางพญาผีกะยิ้ม ที่บ่อนในชุมชน พวกแมงดาที่รุมโทรมบัวระวงตอนนั้นกำลังนั่งนับเงินจากพวกผีพนันอย่างเมามัน วันนี้ดูเหมือนเงินจะสะพัดเป็นพิเศษ ขณะที่กำลังเก็บเงินอยู่นั้น หมาเจ้ากรรมก็ดันหอนขึ้นมาซะงั้นบรู หนึ่งในแมงดาออกไปดูข้างนอกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหมามาถึงหอน เฮ้ยไอหมาเวรหอนทำซากอะไรไปให้พ้นเลยนะมึง แมงดาไล่หมาไป แล้วจะปิดประตูกลึบ บางอย่างผ่านหน้าเข้าไปอย่างรวดเร็ว อะไรวะ ชายคนนั้นหลีตามองเงาตะคุ่มที่ยืนไกลออกไปประมาณ10 เมตร และแล้วเงานั้นก็วิ่งใส่อย่างรวดเร็วชนิดที่ไม่ให้ทันตั้งตัวเลยทีเดียว โอ้ เสียงร้องโหยหวนดังขึ้น ทำให้พวกแมงดาที่เหลือรีบวิ่งไปตามเสียง เมื่อไปถึงทั้งหมดก็ต้องตกใจกับภาพตรงหน้า เพราะเพื่อนของพวกเขานั้นกำลังโดนผีกะแหวกท้องกินเครื่องในอยู่นั่นเอง เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเว้ย คนที่เหลือตกใจและจะวิ่งหนี แต่ไม่ทันการ เพราะมีผีกะอีก 4-5 ตัวพุ่งเข้ามากัดคอพวกนั้นและกระชากจนเลือดพุ่งกระฉูดเหล่าแมงดาพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดก็ไม่อาจพ้นเงื้อมมือของฝูงผีกะที่บ้าคลั่งได้ ในที่สุดพวกชายชั่วก็ตายหมดเหลือเพียงซากศพที่มีสภาพน่าอนาถทิ้งไว้เท่านั้น ทันใดนั้นเองบัวระวงก็ก้าวออกมาจากเงามืดพร้อมยิ้มสะใจกับผลงานตรงหน้า ทำได้ดีมาก ต่อไปก็ถึงเวลาของพวกมึงแล้วอีเอื้องจันทร์ บัวระวงพูดด้วยแววตาอาฆาต ที่เรือนของบัวระวง เอื้องจันทร์กับสะบัดงากำลังลองผ้านุ่งตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมา ส่วนปิ่นทองก็กินเหล้าเมานอนเป็นหมา ขณะที่พวกเขากำลังมีความสุขกับชีวิตประตูบ้านก็เปิดดังปึก ทำเอาสามแม่ลูกสะดุ้งโหยง บัวระวงก้าวมาในบ้านสีหน้าถมึงถึง เอื้องจันกับลูกๆตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น อีบัวมึงมาได้ไงไอ้พวกนั้นมันบอกว่ามึงตายแล้วนี่ เอื้องจันละส่ำละสาย ใช่กูตายไปแล้วแต่กูกลับมา
กลับมาจัดการพวกมึงที่ทำให้กูต้องตายทั้งเป็น ในเมื่อกูดีด้วยแล้ว พวกมึงไม่เห็นค่า งั้นจากนี้ไปเตรียมตัวรับผลที่ตามมาเถอะ
บัวระวงประกาศก้าว
มึงจะทำอะไรพวกกูฮะ น้ำหน้าอย่างมึงนี่นะโธ่อ่อนแอขนาดนี้ แค่กูเตะทีเดียวก็ปลิวแล้วมั้ง <laughs> ฮ่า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 
ปิ่นทองกับสะบัดงา หัวเราะดังลั่น
งั้นพวกมึงจะได้รู้ว่านรกมีจริง ลงมือได้ค่ะท่าน
บัวระวงยิ้มกลิ่ม
เสก
เสียงนกแสกดังลั่น สร้างความสยองให้กับสามแม่ลูก นกแสกตัวหนึ่งบินเข้ามาแล้วกลายร่างเป็นนางพญาผีกะ หน้าตาน่ากลัว พร้อมลูกสมุนอีก 2-3 ตัว ทั้งหมดเสียยิ้มให้พร้อมเลียริมฝีปาก
ผี ผีหลอก
เอื้องจันทร์ร้องด้วยความกลัวแล้ววิ่งหนีทิ้งลูกทั้งสองไว้ตรงนั้น
แม่ รอฉันด้วย
สะบัดงาจะวิ่งหนี แต่ผีกะตัวหนึ่งกระโดดขึ้นค่อมและแยกเขี้ยวใส่เธอ โดยมีบัวระวงมองด้วยสายตาเย็นชา
อย่าทำฉันเลย ฉันกลัวแล้วแม่บัว ไว้ชีวิตฉันเถอะนะ ฉันกลัวแล้ว ที่ผ่านมาแม่บังคับให้ฉันทำ
สะบัดงาร้องขอชีวิต บัวระวงทำท่าตัดคอพร้อมยิ้มอ่อน
อ้าว
เสียงสะบัดงาร้องก่อนจะขาดใจ พร้อมถูกผีกระดงกระซวกท้องควักเครื่องในออกมากิน เสือปิ่นทองที่วิ่งหนีไปหลังบ้าน ก็เตลิดไปเรื่อยด้วยความเมา บวกกับความกลัว ด้วยความที่เขาเมาเหล้าทำให้เขาวิ่งล้มไปแบบไม่เป็นท่า และแล้วเขาก็วิ่งชนต้นไม้จนหงายหลังตึง แถมหัวยังไปกระแทกกับหิน ทำให้เขานิ่งไปในทันที ปิ่นทองได้แต่กอกตาไปมา เพราะร่างกายของเขาน็อกจากการที่หัวฟาดพื้นอย่างรุนแรง เมื่อเงยหน้าไปก็พบว่าบัวระวงได้มายืนอยู่เหนือหัวเขาแล้ว ปิ่นทองพยายามจะร้องแต่ร้องไม่ออก บัวระวงเอาตีนเหยียบหน้า แล้วขยี้ไปมาด้วยความแค้นที่ไอ้นี่เคยดูถูกและลวนลามเธอ แล้วผีกระดงอีกตัวก็เข้ามาฉีกอกของปิ่นทองพร้อมควักหัวใจที่ยังเต้นตุบๆออกมากินอย่างอร็ดอร่อย ปิ่นทองตาเหลือกค้างสิ้นใจตาย
เหลืออีกหนึ่งนะแม่บัว
นางพญาผีกระดงปรากฏตัวขึ้นข้างๆบัวระวง บัวระวงหันมองและพยักหน้า จากนั้นก็เดินออกไป ด้านเอื้องจันทร์ที่วิ่งหนีกระหืดกระหอบจนเหนื่อยก็แวะพัก ก่อนที่รู้ตัวว่าตนได้วิ่งเข้ามาในป่าเสียแล้ว เอื้องจันทร์มองไปมาหาทิศทาง แต่ด้วยความที่ป่ามีแต่ต้นไม้ แถมคืนนี้เป็นคืนเดือนมืดทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นย่ำแย่ถึงขีดสุด เอื้องจันทร์ทั้งกลัวทั้งสับสน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย แสก เสียงนกแสกดังขึ้นอีกครั้ง เอื้องจันทร์รีบเอามือปิดหูเพราะกลัวเสียง เสียงนกแสกดังอยู่แบบนั้นทำเอาเอื้องจันทร์แทบจะเป็นบ้า เธอจึงหยิบหินแถวๆนั้น แล้วปาออกไปเพื่อจะโดนตัวต้นเสียง ออกไป อีนกผี อีบัวบ้า เอื้องจันทร์ด่าไปเรื่อย เพื่อกลบความกลัว ปึก หินก้อนนั้นที่ถูกขว้างไป ถูกขว้างกลับออกมา เข้าที่เบ้าตาของเอื้องจันทร์เต็มๆ โอ้ย เอื้องจันทร์คุมตาที่เลือดไหลทะลัก และแล้วบัวระวงก็เดินออกมาจากความมืด ด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความพยาบาท อีบัว นี่มึงทำกูเหรอ เอื้องจันทร์ตวาดใส่ เออ แค่นี้ยังน้อยไปกับที่มึงทำกับกู ทำกับพ่อกู มึงวางยาพ่อกูจนตาย แล้วมึงก็ตอแหลว่าพ่อกูตายเพราะป่วย คนชั่วอย่างมึงอ่ะจะต้องตายสถานเดียวถึงจะสาสม บัวระวงตอบเสียงแข็ง กูขอโทษ กูขอโทษ กูกลัวแล้ว ปล่อยกูไปเถอะ กูกลัวแล้ว กูจะคืนบ้าน คืนสมบัติ คืนทุกอย่างให้มึงเลย มึงอย่าทำกูเลยนะ เอื้องจันทร์ไหว้ผงกผงก และฉี่ราดเพราะความกลัว ขอให้อร่อยกับอาหารมื้อนี้นะคะ ท่าน บัวระวงยิ้มหวานให้ เอื้องจันทร์ช็อกมาก มองไปมาด้วยความกลัว อ้าว เอื้องจันทร์กรีดร้องพร้อมหัวที่หลุดออกจากบ่านางพญาผีกระดงพุ่งลงมาจากต้นไม้พร้อมกระชากหัวจนขาด แล้วมันก็ดูดเลือดจากหัวและคอ พร้อมกินร่างของเอื้องจันทร์อย่างมีความสุข ส่วนบัวระวงนั้นได้มองด้วยความสมเพชแต่ขณะเดียวกันนั้นก็ยิ้มมุมปาก เธอรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ที่คนเลวๆเหล่านั้นตายไปได้ นี่สินะที่เขาเรียกกันว่าความพยาบาทมันช่างหอมหวาน วันรุ่งขึ้นข่าวการตายของพวกแมงดากุมบอนกับเอื้องจันทร์ก็เป็นข่าวดัง แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกนี้ตายเพราะอะไร แถมยังจับมือใครดมไม่ได้ด้วย เนื่องจากไม่มีหลักฐานทำให้ได้แค่เป็นข่าวเท่านั้น แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ทุกคนก็หลงลืมเรื่องนี้ ที่หมู่บ้านในอีกจังหวัดแถบภาคกลางตอนบน หญิงสาวผู้หนึ่งลงมาจากเรือสินค้าที่ขอติดมา โดยเธอมีข้าวของพลุงพลังเต็มไปหมด เธอเดินเตะมาเรื่อย จนมาเจอที่แห่งหนึ่งใกล้ๆชายป่าห่างไกลจากผู้คน หญิงสาวคนนั้นได้ว่าจ้างคนงานให้มาสร้างเรือนด้วยของมีค่าเป็นจำนวนมาก ในเวลาไม่กี่วัน เรือนของเธอก็สร้างเสร็จเรียบร้อย หญิงสาวเข้าไปในเรือน มองไปรอบๆด้วยความภาคภูมิใจ เธอหยิบโกศของพ่อแม่ออกมาตั้ง แสก เสียงนกแสกดังขึ้น หญิงสาวได้ยินก็เดินออกไปเปิดหน้าต่าง นกแสกตัวหนึ่งมาเกาะอยู่พร้อมกางปีก หญิงสาวยิ้มพร้อมอุ้มนกแสกไว้ในอก แล้วลูบไว้ด้วยความรัก ซึ่งหญิงคนนี้ก็คือบัวระวงนั่นเอง หลังจากที่จัดการพวกนั้นไป นางพญาผีกระดงได้มอบทรัพย์สินมากมายให้เธอ แล้วบัวระวงก็ออกมาจากจังหวัดนั้นมาเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ แน่นอนว่าเธอไม่ลืมที่จะนับถือนางพญาผีกระดงตนนั้น เป็นผีประจำตระกูลด้วย รุ่งเช้าบัวระวงออกไปเดินตลาดเพื่อหาซื้อของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน พวกพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่คุ้นหน้าก็ลองทักขึ้นมา
แม่หนูเพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอจ๊ะ ชื่ออะไรจ๊ะ จะได้รู้จักกันไว้
แม่ค้าคนหนึ่งถาม
ชื่อบัวแก้วจ้ะ ฉันชื่อบัวแก้ว ฝากตัวด้วยนะคะ
บัวแก้วยิ้มหวานให้ทุกคน โดยที่ด้านหลังของเธอนั้นมีเงาของหญิงคนหนึ่งแฝงอยู่ นางพญาผีกระดงได้อยู่กับเธอแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ